สวัสดีครับ นี่คือรายการเราปรับโลกเปลี่ยน We Shift World Change กับผมมนชัยวงศ์กิติไกรวันครับ คุณผู้ชมครับ เป้าหมายของสมาคมเครือข่าย Global Compact แห่งประเทศไทย คือการยกระดับคุณภาพชีวิตในสังคม เพื่อช่วยส่งเสริมการพัฒนาเศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนครับ บริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชน จึงได้ริเริ่มโครงการอาคารไทยออยล์โรงพยาบาลแหลมฉบัง ซึ่งเป็นอาคารอุบัติเหตุและฉุกเฉิน เพื่อช่วยส่งเสริมการดูแลสุขภาพ เป็นไปตามหลักสิทธิมนุษยชน ในเรื่องสิทธิพื้นฐานการเข้าถึงสุขภาพที่ดีนั่นเองครับ
ที่พื้นที่แหลมฉบัง ทุกๆวันคือวันใหม่ วันที่ชีวิตจะยกระดับ วันที่ชีวิตมีความสุขอย่างยั่งยืน
ทุกๆการเปลี่ยนแปลงคือการเริ่มต้นสิ่งดีๆ ไทยออยล์มุ่งมั่นริเริ่มโครงการต่างๆมากมายที่จะสร้างคุณภาพชีวิตของชุมชนให้ดียิ่งขึ้น
อาคารไทยออยล์โรงพยาบาลแหลมฉบัง ศูนย์กลางการรักษาพยาบาลที่มีประสิทธิภาพ วันนี้ด้วยอุปกรณ์การแพทย์ และระบบสาธารณูปโภคที่ครบครัน พร้อมด้วยเทคโนโลยีทางการแพทย์ที่ทันสมัย พร้อมด้วยสิ่งอำนวยความสะดวก พร้อมแล้วที่จะรองรับทุกคนด้วยหัวใจ
ไทยออยล์ขอเป็นอีกแรงสนับสนุนในการสร้างความสุขแก่คนไทยและสังคมไทยตลอดไป
ซึ่งโครงการอาคารไทยออยล์โรงพยาบาลแหลมฉบังเกิดขึ้นเพื่อให้โรงพยาบาลแห่งนี้ สามารถรักษาผู้ป่วยจากอุบัติเหตุและเหตุฉุกเฉินได้อย่างมีประสิทธิภาพดียิ่งขึ้น ซึ่งจะช่วยลดความสูญเสียต่อชีวิตและภาวะทุพพลภาพครับ และยังเป็นการบรรเทาปัญหาความแออัดของผู้ป่วยที่เข้ามารับบริการ ซึ่งมีจำนวนเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง เพื่อเป็นการส่งเสริมความเป็นอยู่ และคุณภาพชีวิตให้กับคนในชุมชนครับ แสดงให้เห็นถึงเป้าหมายของบริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชน ที่สอดคล้องกับเป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืน หรือ Sustainable Development Goals ขององค์การสหประชาชาติ ที่ประชาคมโลกตกลงร่วมกันเพื่อการส่งเสริมการพัฒนาอย่างยั่งยืน เรื่องสุขภาพและความเป็นอยู่ที่ดีของคนในสังคมครับ เมื่อคนในสังคมมีคุณภาพชีวิตที่ดี ก็จะเป็นพลังในการส่งเสริมการพัฒนาเศรษฐกิจสังคม และสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน และเพิ่มประสิทธิภาพได้ดียิ่งขึ้นด้วยครับ ติดตามเรื่องราวดีๆ แบบนี้ได้กับรายการเราปรับโลกเปลี่ยน We Shift World Change เพราะเราปรับโลกจึงเปลี่ยน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ